สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนนะครับแล้วก็อยากจะเช็คราคาก่อนซื้อ เช็คโปรโมชั่นก่อนซื้อนะครับ สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ เราจะมีโปรใหม่ๆ มาอัปเดตให้ในแต่ละเดือนแบบนี้นะครับ รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือรุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย ท่านอยากจะดูโปรมือถือรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือ Samsung นะครับ เป็นรุ่น Galaxy A22 ทั้ง 5G แล้วก็ 4G นะครับ ซึ่งโปรพิเศษช่วงนี้เราก็สามารถรับเครื่องได้ฟรีนะครับสำหรับ Galaxy A22 รุ่น 5G ส่วนถ้าเป็นรุ่นธรรมดาก็ซื้อได้ประมาณ 1,000 ต้นๆนะครับ ซึ่งรายละเอียดของโปรทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมสรุปราคามาให้ทั้งการซื้อเครื่องเปล่า แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ต เดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับของปี 2021 มือถือหลายรุ่นก็จะมีการปรับลดราคาลงมา เดี๋ยวยังไงผมจะนำมาอัปเดตให้ได้ดูกันนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A22 5G แล้วก็ 4G นะครับมีมาให้เลือกซื้อกัน 2 แบบ ไปเริ่มต้นดูกันที่ทางด้านเว็บไซต์ Lazada หรือว่าร้านจาก Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรก Samsung Galaxy A22 5G นะครับ RAM 8 ROM 128 GB จัดจำหน่ายโดยทาง Samsung Official นะครับในวันที่ 12 เดือน 12 นี้ Lazada มีการจัดโปร 12 12 นะครับมือถือหลายรุ่นก็จะมีการลดราคาอย่างเช่นรุ่นนี้นะครับตรงกรอบสีฟ้านะครับในวันที่ 12 นี้ราคาจะลดลงไปเหลือประมาณ 6,000 นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็น 6,000 เท่าไหร่ ยังไงรอติดตามได้นะครับแต่ว่าถ้าท่านสั่งซื้อวันนี้ขายอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับสำหรับรุ่น 5G วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนนะครับเขาให้ผ่อนสูงสุดถึง 6 เดือน จ่ายเดือนละประมาณ 1,333 บาทต่อเดือนประมาณนี้นะครับซึ่งสินค้าก็เป็นของแท้ 100% ก็คือเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนรุ่น 4G นะครับ Galaxy A22 RAM 6 ROM 128 GB นะครับในวันที่ 12 เดือน 12 นี้ก็จะมีการลดราคาส่งท้ายปีเช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าสั่งซื้อวันนี้นะครับขายอยู่ที่ 6,699 บาท เชื่อว่าในวันที่ 12 ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 6,190 หรือว่า 6,090 บาทเลยนะครับยังไงแล้วก็รอติดตามเช่นเดียวกันสำหรับวิธีการชำระเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้ผ่อนได้ 6 เดือนนะครับจ่ายเดือนละ 1,116 บาทต่อเดือน สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ด้วย ท่านใดที่อยากจะซื้อนะครับ สามารถไปดูรายละเอียดกันก่อน ไปดูรีวิวการสั่งซื้อนะครับสำหรับ Lazada แต่ว่าร้านที่ผมเลือกมาก็น่าเชื่อถือได้นะครับ เพราะว่าจัดจำหน่ายโดยทาง Samsung Official ถ้าท่านสั่งซื้อรับรองว่าได้ของแท้อย่างแน่นอนนะครับ ไปดูต่อกันที่ทางด้าน Shopee กันบ้างนะครับสำหรับร้านแรก Galaxy A22 4G แล้วก็ 5G นะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 6,399 บาทนี่เป็น 4G นะครับส่วนถ้าเป็น 5G ก็ 7,599 บาท ฟรีค่าจัดส่งนะครับสำหรับสีมี 3 สี ซึ่งถ้าท่านสนใจนะครับอยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ส่วนรุ่น 5G นะครับสำหรับ A22 RAM 8 ROM 128 GB ซื้อได้ในราคา 7,415 บาทนะครับแต่ว่าร้านนี้มีโค้ดมาให้ 15% เมื่อใส่โค้ดเข้าไปนะครับก็จะเหลือเพียงแค่ 6,302 บาทนะครับตรงกรอบสีดำๆสีส้มๆนะครับท่านสามารถนำโค้ดนี้ไปกรอกได้นะครับก็จะเหลือ 6,300 บาทเท่านั้น ซึ่งเขาก็จัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับมีทั้งหมด 3 สีท่านใดอยากจะซื้อรีบสั่งซื้อเลยนะครับที่ลิงก์ของ Shopee ที่ด้านล่างของคลิป ส่วน JD Central นะครับสำหรับ Galaxy A22 รุ่น 5G นะครับ RAM 8 ROM 128 GB รับประกันศูนย์1ปีนะครับขายอยู่ที่ 7,590 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับวิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับแล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ส่วนรุ่น 4G นะครับขายอยู่ที่ 6,399 บาทนะครับมีให้เลือก 3 สี เก็บเงินปลายทางได้เหมือนกัน สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีท่านใดที่อยากจะซื้อจาก JD Central นะครับก็มีลิงก์ของ JD Central มาให้ได้สั่งซื้อกันแบบง่ายๆนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ปิดท้ายกันที่ทางด้าน Banana IT นะครับวันนี้มีมาให้ดูกันหลายร้านจะได้เป็นทางเลือกนะครับเผื่อว่าท่านอยากจะซื้อของร้านไหนก็สั่งซื้อได้สำหรับรุ่น 5G นะครับ RAM 8 ROM 128 GB ขายอยู่ที่ 8,299 บาทนะครับถ้าเป็นรุ่น 4G ก็ขายอยู่ที่ 6,999 บาทสำหรับ Galaxy A22 จากทาง Banana IT นะครับก็เหมือนกันท่านสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปเป็นลิงก์ของ Banana นะครับนี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดของ Samsung Galaxy A22 นะครับทั้งรุ่น 5G แล้วก็รุ่น 4G นะครับราคาก็จะประมาณนี้ ถ้าท่านอยากจะสั่งซื้อนะครับราคาพิเศษราคาดีๆแบบนี้กดที่ลิงก์นะครับลิงก์จะเด้งไปยังแอปนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้แบบง่ายๆ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตสำหรับ Samsung Galaxy A22 นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย dtac นะครับมาดูกันที่รุ่น 5G กันก่อน ถ้าท่านไปซื้อวันนี้นะครับพร้อมกับย้ายค่ายเบอร์เดิม สามารถรับเครื่องได้ฟรีนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี โดยที่เงื่อนไขนะครับเครื่องนี้รองรับเฉพาะเครือข่าย dtac เท่านั้น แล้วก็เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน 2 รอบบิลนะครับส่วนรายละเอียดของโปรเน็ตทั้งหมดที่จะมีให้เลือกก็จะมี 3 แบบนะครับแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 ซื้อได้ราคา 0 บาทนะครับก็คือเราไม่ต้องจ่ายค่าเครื่องแต่ว่าจะต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ 2,000 บาท ตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 899 นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 1,790 บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 599 นะครับซื้อได้ราคา 2,790 บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 นะครับทุกโปรมีสัญญา 12 เดือน อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าลูกค้า dtac แบบรายเดือนนะครับซื้อ Samsung Galaxy A22 5G นะครับได้ในราคา 1,290 บาท ก็คือเขาจะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับถ้าย้ายค่ายรับเครื่องฟรีแต่ถ้าไปเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ในราคา 1,290 บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้นะครับสำหรับโปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือนนะครับซื้อได้ราคา 1,290 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 3,290 บาท ตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 899 นะครับซื้อได้ราคา 3,290 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 599 ซื้อได้ราคา 4,290 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 นะครับซึ่งถ้าท่านใดอยากจะซื้อสำหรับ Galaxy A22 5G นะครับก็ไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขาเลยนะครับดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 สำหรับค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A22 มีทั้งรุ่น 5G แล้วก็ 4G นะครับราคาก็จะใกล้เคียงกัน แต่ว่าเรามาดูที่รุ่น 4G นะครับซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 1,249 บาท ส่วนราคา 5,999 บาท ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่านะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีในส่วนของโปรเน็ตรายเดือนนะครับมาดูกันที่โปรย้ายค่ายออนไลน์ ซื้อได้ในราคา 1,249 บาท เป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,600 ส่วนถ้าท่านเลือกเป็นโปร 899 นะครับซื้อได้ราคา 2,299 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 บาท แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ราคา 3,299 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 1,600 บาทนะครับลูกค้าใหม่ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 1,249 บาทเหมือนกัน ซึ่งก็มีค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันเลยนะครับรวมไปถึงการเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคาเท่ากันก็คือ 1,249 บาท อินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าก็เหมือนกันนะครับส่วนราคาเครื่องเปล่าก็ 5,999 บาทก็จะประมาณนี้ ซึ่งถ้าท่านสนใจนะครับอยากซื้อหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ Samsung Galaxy A22 5G RAM 8 ROM 128 GB ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 8,299 บาทนะครับส่วนโปรเน็ตรายเดือนมีหลายแบบเลยนะครับสำหรับลูกค้า AIS Hot Deal ท่านที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าเป็นลูกค้ารายเดือนนะครับซื้อได้ในราคา 1,289 บาท โปรที่ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้าก็มีนะครับซื้อได้ราคา 4,289 บาท จ่ายเฉพาะค่าเครื่องนะครับไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้า ส่วนโปร AIS Best Buy ลูกค้าปัจจุบันสัญญา 12 เดือนนะครับซื้อได้ราคา 289 บาท ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน โปรใหม่ของเขานะครับเป็นโปร AIS 5G Wow Deal นะครับลูกค้าปัจจุบันรายเดือนซื้อได้ในราคา 890 บาท ส่วนลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ก็ 890 บาทเหมือนกันนะครับซึ่งรายละเอียดทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโปรจากค่าย AIS ซื้อได้ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 890 บาท เท่านั้น ถ้าท่านอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปสอบถามได้โดยตรง หรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขาเลยนะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ Samsung Galaxy A22 นะครับทั้งรุ่น 5G แล้วก็รุ่น 4G ที่ผมได้สรุปราคาทั้งหมดมาให้วันนี้นะครับทั้งการซื้อเครื่องเปล่า แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับท่านชอบแบบไหนอยากจะซื้อแบบไหนนะครับสามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้ อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับกดสั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปเรามีมาให้ซื้อกันหลายล้านเลยนะครับส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเริ่มต้น 890 บาท ก็ไปหาซื้อได้ตามศูนย์มือถือ อย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ